สวัสดีค่ะ นี่แหละสภาพเห็ดนางรมทองข้ามคืน ใต้กลีบดอกก็จะช้ำ กลิ่นหอมของเห็ดก็จะเปลี่ยนไป ต้องรีบตัด ก่อนที่เห็ดจะเน่า ตัดทีละดอกแบบนี้ค่ะ บอกแล้ว เห็ดนางรมทองเป็นเห็ดที่กลีบดอกแตกง่าย แตกง่ายมากๆ นี่ยังดีนะ ยังไม่เน่า นี่ตัดเสร็จแล้ว จากนั้นก็จะนำไปผัด นี่ค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ จะนำไปผัด หรือว่าใส่ในมาม่าได้นะคะ ส่วนความชอบ แล้วแต่ว่าชอบมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ นางรมทอง ถ้าซื้อเนี่ยจานนี้ประมาณเกือบ 10 ดอลลาร์นะคะ ที่เขาตัดขายเป็นดอกๆอย่างเงี้ย ที่เขาขายนั้นเป็นนางรมทองจากฟาร์ม แต่นี่เป็นนางรมทองจากป่า นางรมทองธรรมชาติ ดูเหมือนเห็ดขอน อุ้ย ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ช่อเล็ก มีไหม ไม่มีแล้ว นี่แหละค่ะ กลีบดอกแตก อยู่ในป่าเนี่ยจะหอม กลีบใต้ดอกจะมีสีขาว แต่พอตัดมาข้ามคืน ก็จะเปลี่ยนเป็นกลีบดอกแตก กลีบใต้ดอกเป็นสีหมอง กลิ่นหอมลดลง ขอบคุณที่มารับชมนะคะ จากนั้นก็จะนำไปใส่ในผัดหมี่จีน ไม่มีความหอมละ นางรมทอง Golden Oyster แบบนี้แหละค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ผัดหมี่ หมี่ร้านจีน แล้วก็ใส่เห็ดนางรมทองที่ตัดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
นี่ เรียบร้อย คือ อุ่นผัดหมี่จีน ใส่เห็ดนางรมทอง อร่อยเพราะว่า เห็ดนางรมทองจะมีรสหวาน แม้จะเก็บมาข้ามคืน ส่วนเส้นหมี่จีนขาดเลย <laughs> ขาดละเอียดเลย เนี่ยค่ะ เห็ด อร่อยนะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่มารับชม ดอกเห็ด สวัสดีค่ะ